ต้องเป็นหมู่บ้านที่ ผู้คนมีความรักใคร่สามัคคี ตื่นตัวลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตำบลหมู่บ้านของตัวเองให้เป็นตำบลหมู่บ้านที่มีความมั่นคงด้านอาหารนะครับด้วยการ น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาใช้ในชีวิตประจำวันเราอยากให้มีผู้นำตามธรรมชาติและผู้นำที่เป็นทางการบวกกับการถ่ายทอดในเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยส่งผ่านไปถึงลูกหลานท่านผู้นำเนี่ยต้องต้องเป็นเชงเอเย่นนะฮะหรือเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
แม้ว่าเมล็ดพันธุ์นี้นั้นจะมาจากไหน ไหนแต่ว่ากิ่งก้านใบก็เติบโตใหญ่ในแผ่นดินนี้ และจะยังยังรักลึกให้ลึกลงอีกแม้สักกี่ปี เพื่อเป็นพืชผลที่ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีของไทย
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้กึดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกันอิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักก็พอชอ ดอกสลีกำลังออกจอเพื่อนเลื่อนมาขอมากพอแบ่งปัน ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลรวมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินเมินเมินหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนา คือสร้างสรรค์ปลูกรักสำคัญฮักกันยินดี